สวัสดีครับ ผมธนินจากบริษัท Measuretronix นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับงานสัมมนา 5 เทคนิค การบำรุงรักษาและการประหยัดพลังงานของบริษัท Measuretronix จัดร่วมกับบริษัท Electronics Source นะครับ ในงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้าห้องสัมมนาแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ทางพี่อ๋องนะครับ พี่อ๋องเนาะ เดี๋ยวให้พี่อ๋องพาเดินเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าเนาะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ เดี๋ยวเราตามพี่อ๋องกันไปดูข้างในกันครับผมเนาะ บรรยากาศภายในห้องก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโซนของผู้ร่วมสัมมนาโปรเจคเตอร์ใหญ่ๆเลยนะครับ ในห้องแอร์เย็นเจี๊ยบ รบกวนนิดนึงนะ ลอง present ให้ฟังนิดนึงครับ เหลืองๆแดงๆอย่างนี้คือแบรนด์ Fluke แน่นอน
ใช่ครับ
นะ นี่
ทนทาน
item ลูกผู้ชายนะของพี่ช่างต้องมีสักตัวหนึ่งก็จะมีวิทยากรจากวสทเลยนะ ในงานนี้ก็จะมีทั้งวสท สสท มาร่วมบรรยายให้ฟังกันกำลังเซตเครื่องมืออยู่ สวัสดีครับอาจารย์ครับโอเคครับเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับพอดีผมมาสัมภาษณ์นิดนึงอาจารย์ชื่ออะไรครับ
ผมสุพจน์ ตุงคเสลวงศ์ครับ
ไปสอนที่วสทด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ทางด้านไฟฟ้า ถ้าสสทก็ค่อนข้างไปทางเรื่องสอบเทียบเครื่องมือวัดอุตสาหกรรม
วันนี้ได้รับเชิญมาบรรยายในหัวข้ออะไรครับ
ทางด้านตรวจสอบเครื่องจักรกลหมุน พวกฝรั่งเรียก rotating machine
ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับโอ้โหเราขนกันมาหลายท่านมากวิทยากรเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับโอเคตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอกพงศ์นะครับจากบริษัท Measuretronix สวัสดีครับพี่เอกครับผมครับหน้าตาคล้ายๆแคมเลยแต่ตัวเล็กกว่าเบากว่าใช่ไหม
Clamp meter ใช่นี่ clamp meter ปากเล็กๆใช่
แล้วปากเขาเล็กด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับพี่สาวสุดสวยของผมชื่อพี่มะเฟืองโอเคครับผมแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่มะเฟืองนะคะ
จากที่ไหนครับผม
บริษัท Measuretronix นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องมือนะคะ
ครับผม
ในการสอบเทียบอุณหภูมินะคะ เช่นพวกสายเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น thermocouple RTD หรือว่า
ครับ อืม อ่า
thermistor นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ
ครับผม ค่ะตอนไหนครับผม
ตัวนี้นะคะ
ครับผม
ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า dry well นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น standard นะคะที่ใช้สอบเทียบเซ็นเซอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ
ครับ
เครื่องนี้คือเครื่องอะไรเอ่ยเครื่องนี้คือเครื่อง
เครื่องอะไรเอ่ย
Data Logger นะคะใช้วัดแล้วก็บันทึกอุณหภูมินะคะ
ครับ
ตัวนี้เขาจะใช้สอบเทียบพวกตู้อบชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น freezer chamber water bath หรือว่า oven นะคะ ที่เรารู้จักกันดี เราก็จะมีการเซตค่าต่างๆ ก็จะมีด้าน Input ด้านหน้าตรงนี้เขาจะเรียกว่า Channel 001 ใช่ เราเอาไว้ต่อพวก reference thermometer นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันก็จะมี input module ที่ต่อพวกสายเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ
ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับขอบคุณคร
โอเคครัับ
บ
พาไปพบกับนะครับคุณพลธรนะครับที่เป็น Product Manager นะครับ วันนี้มาทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
มาเตะบอลไม่ใช่
อ่า
เตะบอล
จัดสัมมนาครับ
หนึ่งก็เกี่ยวกับพลังงานเนาะโซล่า EV อุปกรณ์ที่สำหรับประหยัดพลังงานรุ่นใหม่นะครับแล้วก็จะมีพวก vibration นะฮะ vibration ต่างๆเนาะสั่นสะเทือนนะครับประมาณ
คือพูดได้ว่าขนมาทุกกระบวนท่าเลย โอเค เดี๋ยวจะฝากให้ทางพี่ว่านนะครับ ช่วยรบกวนนะ เชิญชวนนะสำหรับคนที่เขาสนใจอยากเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้นะครับอ่ะ
ฟรีได้ความรู้แล้วก็อะไรเนี่ย
ผมเติมให้แล้วกันอาหารอร่อย
มีอาหาร
พูดเล่นพูดเล่นนะ
ขอบคุณมากๆครับครับสวัสดีครับโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพี่ๆนะครับสาวๆ e s o u r c e นะครับสองท่านนะไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาหน่อยนะครับโอเคครับผมพี่สาวชื่ออะไรครับผม
ชื่อคิมเบอร์รี่ค่ะ
โอ้คิมเบอร์รี่ด้วย ผมอยากเป็นหมากเลยครับ
ธิดารัตน์นะคะ ก็จะเป็น Inside Sales นะคะ คอย support ค่ะอันนี้มาช่วยงานคุณธิดารัตน์เฉยๆ
โอเค มือผมสั่นแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับมือผมสั่นแล้ว ขอบคุณนะครับผมโอเคสวัสดีครับ สัมภาษณ์ได้ไหมครับผม อยากจะสัมภาษณ์ผู้เข้าร่วมสัมมนาบ้าง ตอนนี้ผมสัมภาษณ์ staff ไปหมดแล้ว <laughs> จนหนีไปแล้วคนหนึ่ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมนะครับ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อนิวัฒน์ครับผม
มาจากบริษัทอะไรครับ
มาจากแสงชัยครับผมนิดเดียวโอ้โหเวลาเสียดาย
อีกนิดเดียวนะกำลังจะเข้าแก๊ปเลย
กำลังจะเข้าแก้ว
กริ๊งบอกอ๋อตอนนี้ได้เวลากินข้าวแล้ว
เสียดายดีมากเลยความรู้ครับผม
นะ วันนี้ได้มารับฟังความรู้จากวิทยากรแบบพิเศษเลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีเครื่องมือมาให้ดู วันนี้กินข้าวเป็นไงบ้างอิ่มไหม
ใช่ ข้าวกับข้าวอร่อยมากๆเลยครับผม
อร่อยไหมครับ โอ้เยอะไหมเยอะไหม
เยอะครับผม <laughs> ทั้งเบรกทั้งอาหารทางเที่ยงครับผม
จัดเต็มนะ ทั้งเบรกทั้งอาหารเที่ยง โอ้มีให้จัดเต็มเลย โอเคขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับผมครับ วันนี้ผมอยู่กับทางพี่
เกื้อครับผม
เกื้อโอเค พี่เกื้อมาจาก Electronic Source นะโอเค วันนี้มาทำอะไรบ้างครับ
ก็มาสัมมนาครับงาน present
อ๋อวันนี้ขนเครื่องมือมาเยอะเลยใช่ไหมเป็นงานด้านไหนบ้างครับผม
ใช่ งานด้าน PQ รถไฟฟ้าครับแล้วก็พวกงานด้าน Vibration ก็เชิญชวนนะครับถ้าคนไหนสนใจที่จะเข้าร่วมงาน
ครับเดี๋ยวปีหน้าเราจัดอีกแน่นอนนะโอเค เดี๋ยวมากันเยอะๆนะครับ วันนี้พี่เกื้อผมไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ